ว่าคลิปไหนมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในช่องเท่าไหร่สำหรับในคลิปนี้นะคะป้อมมี่จะแนะนำนะคะเคล็ดลับในการปั้นช่องแนวทางในการทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับนะคะป้อมมี่นะคะช่องที่แบ่งปันนะคะเคล็ดลับการสร้างตัวตนนะคะจะไลฟ์สดทุกวันนะคะหลังสามทุ่มนะคะสามารถกดติดตามนะคะในหน้าโปรไฟล์ของโค้ชป้อมมี่ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกท่านเมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกท่านไปที่สามขีดมุมขวาบนได้เลยหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะคลิกนะคะเลือกที่เครื่องมือผู้สร้างได้เลยเมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะให้เลือกเมนูที่เขียนว่าการวิเคราะห์จ้า เมื่อเลือกเรียบร้อยนะคะทุกคนจะเห็นหน้าจอแบบนี้หลังจากนั้นให้เลือกมาที่เนื้อหาได้เลยค่ะ เมื่อเลือกที่เนื้อหาเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนนะคะมาดูนะคะวิดีโอที่เป็นกระแสนะคะคลิก เลือกวิดีโอนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะไปดูนะคะข้อมูลนะคะ แนวทางว่า คลิปนี้นะคะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆจะได้รู้แนวทางในการปั้นช่อง TikTok นะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะคะเคล็ดลับในการปั้นช่อง TikTok สามารถนะคะกดหัวใจกดคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์นะคะดูคลิปจนจบแล้วกดติดตามช่องของโค้ชป้อมมี่ได้เลยไว้พบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ